คือในที่หลักนี่ก็คือเป็นยาเสพติดที่ผลิตในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ คือสามเหลี่ยมทองคำนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่เหนือประเทศไทยออกไปนะ เป็นตะเข็บชายแดนของเพื่อนบ้านที่เป็นของชนกลุ่มน้อยเขาอยู่นะ ซึ่งอยู่ระหว่างเมียนมา จีน ลาว เนี่ยที่ว่าเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ย นี่คือเขียวๆ นี่ประเทศไทย ประเทศเข้ามาทางนี้เหมือนกัน นี่คือแหล่งเนี่ยที่จะเข้าเป็นจุดศูนย์กลาง ก็ตรงนี้นะครับ ที่บริเวณ ในประเทศจีนเขาไม่ได้มีแหล่งผลิตยาเสพติดนะฮะ แต่ว่ามันมีการลักลอบนำเคมีภัณฑ์อาจจะผ่านทางอินเดีย ผ่านทางจีนนะ ที่จะเข้าไปในแหล่งผลิตในพื้นที่ของชนกลุ่มน้อยที่กล่าวไว้เมื่อกี้เนี่ย
Really?
Yeah, I mean, I also, because I'm not
When you look at the drug supply reduction side, you need to look at the precursor chemical for sure, because when you look at the methamphetamine, for instance, seizure trends, it's been going up over the last decade. However, when you look at the seizure trends of the key precursor chemical for methamphetamines, it shows opposite trend basically. So it means that the authority have not been able to really cope with the challenges associated with a precursor chemical.
ช่วงนี้ต้องสั่งทำค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จีน ค่อยมีบริษัทไหนที่จะผลิตให้เรา
ในส่วนของแต่ละประเทศ อย่างกรณีประเทศไทยเนี่ย เมื่อป้องกันระหว่างประเทศแล้ว ถ้ามันยังหลุดเข้ามาที่ชายแดน เราก็จะมีเจ้าที่ทหาร เจ้าที่ศุลกากร เจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่คอยดูชั้นหนึ่งก่อน
We see that the large scale trafficking continue along the Myanmar and Thailand border. Recently, I was informed that there was about nearly 1.5 tons of crystal meth seizure in East Shan State, an area called Mongpiak. It was likely destined to Thailand and then maybe for subsequent trafficking to other countries.
คือมันจะเป็นเขาเรียกเป็นเขตปกครองพิเศษนะอยู่ในทางรัฐฉานทางทิศตะวันออกของรัฐฉานในพม่า ซึ่งเป็นเขตปกครองของพวกชนกลุ่มน้อย ซึ่งจะมีกลุ่มโกกั้งกับกลุ่มว้าที่อยู่บริเวณนั้นนะที่ใช้ในการผลิตยาเสพติด
ผมคิดว่าทั้งสามกลุ่มเนี่ยถ้ารัฐไม่มีนโยบายที่ชัดเจนมากพอเนี่ยผมคิดว่าทั้ง3กลุ่มมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ดำเนินการอย่างผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลักลอบพาเข้าเมืองผิดกฎหมายการค้ามนุษย์ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของอื่นๆเช่นเรื่องของการลักลอบค้ายาเสพติดเรื่องของการขนสิ่งค้าผิดกฎหมายด้วยเขาก็เป็นไปได้ในทั้งหมดนะครับ
ขอภาพชัดๆหน่อย
ชัดๆหน่อยครับ
จะนำเข้าครับผม
ว่า